นะครับ ก็ฝากไปติดแท็กกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปซื้อด้วยที่ Lazada นะครับ วันนี้โบมีขายที่แรกเป็นคอลลาเจนนะครับ เป็นตัว dipeptide คอลลาเจนบวกวิตามินซีแต่ก็จะเป็น Nutrimin C ที่ดูดซึมได้ดีกว่าวิตามินซีนะครับ แล้วก็มี dipeptide ถึง 1,500 มิลลิกรัมเนาะ เป็นตัวคอลลาเจนแบบกรอกปากที่มีมิลลิกรัมเยอะที่สุดในท้องตลาดพูดรัว ที่มีมิลลิกรัมเยอะที่สุดในท้องตลาดแล้วนะครับ ก็ฝากไปซื้อกันด้วยนะครับที่ Lazada นะครับ มีโปรก็คือ 1 กล่อง 490 บาท ตอนนี้จาก709 499 บาทจาก 790 บาท แล้วก็เป็น 3 กล่อง 1,399 บาท แล้วก็เป็น 5 กล่องนะครับ 1,999 บาท แล้วก็ได้กระเป๋านี่เลย กระเป๋าเป็นถุงผ้ามูลค่า 490 บาทนะครับ ฝากไปดูกันด้วยนะครับ แล้วก็ไปซื้อด้วยที่ Lazada นะครับ เซ็นดีกว่าเหลืออีก3ใบมาเซ็นให้เสร็จเลย
อืม
คนที่ซื้อนะครับในลำดับที่1 50 100 150 ก็200นะครับ ก็จะได้ถุงผ้าพร้อมลายเซ็นพี่นะครับ แต่ว่าพี่วาดรูปไปด้วยเละเทะไปหมดเลย ไม่รู้จะชอบเปล่า
มีใบเดียวในโลก ตอนนี้เทรนอันดับหนึ่งแล้ว
ขอบคุณนะครับแต่เข้าไปดูเดี๋ยวไลฟ์นี้เสร็จเดี๋ยวลองเข้าไปเช็คดูใน Twitter นะครับ ไม่ค่อยได้เล่น แต่เขาไปส่องบ่อย แอคน้องเด๋อ แอคน้องเด๋อก็คือส่องบ่อย
ตายละน้องเด๋อเข้ามาดูปะเนี่ย
แอคน้องเด๋อมีแต่คนส่งแอคน้องเด๋อมาให้ชอบมาก
แฟนๆบอกว่าพรีเซนเตอร์ดีขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว
ใครบอกนะคะ
แฟนแฟน
น้องเด๋อสั่นเดี๋ยวบอกน้องเด๋อสั่น ส่องเก่งส่องหมดอ่ะ
นั่งเฉยๆก็น่ารักแล้ว
ขอบคุณครับน้องพี่ทำอะไรก็ดีครับ
น้องเด๋อเป็นลมแล้ว
น้องเด๋อไปลมแล้วเหรอ น้องเด๋ออยู่เปล่าอ่ะอยากรู้อ่ะ
<laughs> น้องเด๋อเข้ามาหรือเปล่าอ่ะ
น้องเด๋อ
มาแล้วเลยมาไหมอ่ะ
น้องเด๋อลอง
ถามสิเธอเธอ
แอคน้องเด๋อมาไหมครับมาพิมพ์บอกพี่ด้วยเพราะว่าพี่ดูบ่อยมากชอบเวลาตัดต่อคลิปอะไรเงี้ย คลิปล่าสุดที่ดูนั้น น่าจะเป็นอะไรวะ น้องเด๋อคือที่สุดว่ะนี่น้องเด๋อทรงงานหนักมากตอนนี้ น้องเด๋อ ทำวิดีโอบ่อย
เดี๋ยวไม่ใช่เขียนไปเขียนมาเขียนน้องเด๋อในกระเป๋า
เขียนเอา
คิดอยู่เหมือนกัน
<laughs> มาอยู่แล้ว
แต่น้องเด๋อยังไม่ปรากฏตัว
น้องเด๋อยังไม่ปรากฏตัวเลย
ปรากฏตัวได้ไหมหรือเขาใช้แอคอื่นหรือเปล่า ใบที่สาม พอชวะอยากได้ลายเซ็นค่ะต้องซื้อค่ะที่ Lazada
ซื้อค่ะชวะ อุดหนุนนะคะของมาดีนะคะ
4/5
อ๋อนี่เธอเขียนเลขที่กระเป๋าไว้เลยเหรอ
ใช่ ระบายสีแล้ว กึ๊บ สวยงาม เรียบร้อย ครับ
อื้อหือ
ไปที่สี่
ระบายสีไปเลย
เอออันนี้ก็สวย
เอออันนี้สวยนะ
อันนี้สวยเหอะเอาจริง
แสดงว่าตอนเรียนก็คือศิลปะก็คือ
มาหือไม่เรียน
เก่งจริง
ก็คือไม่เรียน อยากเห็นน้อง
อืม
น้อง
พีพี5แอคแบบถ่ายตู้ติ๊กเกอร์ค่ะพี่หวาน
น้องน้องเด๋อโพสต์คลิปแล้ว
เอาแอคหนึ่งมาแอคหนึ่ง ตอนเราทำหน้าไงบ้างอ่ะ
ก็ยิ้มยิ้ม น่ารักน่ารักอันหนึ่ง
อ่ะหนึ่ง
เอ๊ะ
สอง
สอง อ่ะสาม สี่ ห้า
ห้า
ครบ
แคปกันทันหรือเปล่า
ไม่ทัน <laughs> เร็วเกิน
น้องเด๋อโพสต์คลิปแล้วนะ
น้องเด๋อโพสต์คลิปแล้วเหรอ
โพสต์คลิปแล้ว
น้องเด๋อพูดว่าอะไรเนี่ยกดดู
อย่าให้แม่ต้องกราบ
อย่าให้แม่ต้องกราบกูจะบ้าตาย เดี๋ยวเข้าไปเมนต่อใน Twitter เดี๋ยวรอไลฟ์เสร็จก่อน
แต่น้องเด๋อไม่ปรากฏตัวแต่ว่าก็โพสต์คลิป
ทำไมล่ะ
บอกขอคลิปแบบว่าเด็ดๆหนึ่งคลิปได้ไหม น้องเด๋อคือยืนหนึ่ง แคปทันนะคะนี่ขอบคุณครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สดใสเปล่งปลั่งมาก
สวยค่ะ โอเคเดี๋ยวเซ็นใบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเสร็จอันนี้เราจะไปกันแล้ว ปึ๊บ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  โอเค ใบที่5นะครับ
ใบที่ห้าเสร็จแล้ว อย่าเพิ่งไปสิครับ
ต้องไปแล้ว
สเปซ
ปวดฉี่
เกรด ปวดฉี่เหรอ
โอเคก็ สุดท้ายแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากโบมีนะครับ by มิซึมินะครับเป็นคอลลาเจนนะครับแบบกรอก 3,000 มิลลิกรัมนะครับเป็นคอลลาเจนในตลาดที่มีมิลลิกรัมเยอะที่สุดเลยนะครับก็ตอนนี้วางขายแล้วที่ Lazada นะครับเป็นที่แรกเลย โปรโมชั่นก็คือจากปกติ790 บาทนะครับเหลือกล่องละ499 บาทแล้วก็3กล่อง 1,399 บาท5กล่อง5กล่อง 1,999 บาทนะครับได้ถุงผ้าด้วยก็ฝากด้วยนะครับสำหรับถุงผ้าใบนี้5ใบนี้นะครับก็จะประกาศผลรางวัลผู้โชคดีพรุ่งนี้นะครับก็รอติดตามกันได้ที่เพจโบมีนะครับ ใน Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ด้วยเป็น Bomi Official _th นะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆจากแบรนด์มิซึมินะครับที่ไว้ใจเลือกพีมาเป็นพรีเซนเตอร์ครั้งแรกให้โบมิด้วยยังไงก็ขอบคุณทางโบมิด้วยละกันที่ทำให้การไลฟ์ครั้งนี้เหมือนเป็นสะพานให้เราได้พูดคุยกับแฟนคลับด้วยเป็นโอกาสให้เรา